สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Reach Inner Self ค่ะ เป็นห้องเรียนแห่งการเรียนรู้ที่จะทำให้ทุกท่านเข้าใจตัวเองเพิ่มมากขึ้นนะคะ ผ่านการดูภาพบ้าง ผ่านการวิเคราะห์ข้อมูลบางชุดบ้างนะคะ อันนี้ครูอ้อกำลังทำ Reach Inner Self เขาเรียกว่ามินิค่ะ Mini Reach Inner Self ให้กับท่านที่สนใจวาดรูปต้นไม้แล้วก็ส่งมาให้ครูอ้อนะคะ ครูอ้อทำให้เป็นวิทยาทานสำหรับมิสำหรับ Mini Reach Inner Self นะคะ แต่ถ้าสำหรับท่านใดที่ต้องการเข้าถึงตัวเองจริงๆเลย แล้วก็ไม่อยากเสียเวลานะคะ จะใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาทีสำหรับการทำ Reach Inner Self โดยที่ครูอ้อก็จะวิเคราะห์ผ่านหลายชุดข้อมูลทีเดียวเพื่อให้ได้ข้อสรุปที่ที่น่าสนใจ แล้วก็นำมาวางแผนกันว่าจะไปต่อกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปนะคะ เอาละค่ะ วันนี้อ่านให้กับคุณ Apa นะคะ คุณ Apa ค่ะ ภาพเนี่ยค่ะเรียบง่ายนะคะ ก็จะสะท้อนถึงความเป็นตัวตนในราคาง่ายๆ สบายๆค่ะ เป็นคนฉลาดค่ะ ฉลาดในการใช้ชีวิต ฉลาดในการดำรงชีวิตนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างสมดุลค่ะ เสียอย่างเดียวเลย ก็คือในเรื่องของ ความไม่มั่นคงทางอารมณ์ คนเรามีความฉลาดนะคะ แต่พอไม่มั่นคงทางอารมณ์ปั๊บเนี่ย บางทีเราเราทุกข์โดยใช่เหตุนะคะ เพราะฉะนั้นความฉลาดจะลดลงไปไปนิดหนึ่งเมื่อเราอารมณ์ไม่มั่นคง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องฝึกเลยนะคะ ก็คือเจ้าของภาพนี้ค่ะ ฝึกให้จิตใจเรามีความมั่นคงนะคะ อารมณ์ให้เรามั่นคง กลับไปดูความคิดเราบ่อยๆค่ะ บางทีเราอาจจะคิดไม่สมเหตุสมผล ก็จะทำให้เรารู้สึกไม่ดี ทำให้เราอารมณ์ไม่ดีนะคะนั้นฝึกทำจิตใจของเราให้ให้มั่นคงค่ะนะคะ อันนี้ก็ฝากไว้ค่ะนะก็เป็นคนที่ฉลาดทีเดียวนะคะ เอาละค่ะ ขอบคุณที่ส่งภาพมาให้ครูอ้อนะคะ สำหรับภาพต่อไปค่ะ เดี๋ยววันนี้สักสาม สาม สามภาพนะคะ ภาพนี้เป็นภาพของคุณ A ค่ะ ภาพของคุณ A ก็จะจะสะท้อนถึง ก็เป็นคนเรียบง่ายเหมือนกัน แล้วก็จะมีสภาวะอารมณ์แบบเดียวกันเลย ก็คือจะเป็นคนที่อารมณ์ไม่ค่อยมั่นคง จริงๆเป็นคนที่ฉลาด แล้วข้อเสีย ข้อดี ข้อดีก็คือฉลาดนะคะ แต่ แต่ข้อเสียก็คือ บางทีมันหวังผลมากจนเกินไปกับสิ่งที่เราทำ สิ่งที่เราทำบางสิ่งมันต้องใช้ระยะเวลามาเป็นองค์ประกอบเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้คุณเอว่าบางครั้งเราก็ต้องรอเวลา เหมือนกันนะคะ อย่าใจร้อนค่ะนะคะ แต่ว่าเท่าที่ดูก็ไม่ได้เป็นคนใจร้อน ดูจากภาพไม่ได้เป็นคนใจร้อนนะคะ เป็นคนที่มีจินตนาการดีนะคะ ก็มีความสดใสค่ะ อันนี้ก็ก็รักษาไว้ ปรับเรื่องของความไม่ค่อยมั่นคงทางอารมณ์เท่านั้นเองนะคะ บางทีเราก็หวั่นไหวกับเรื่องง่ายๆ แค่คนพูดอะไรนิดนึง เราก็เราอาจจะรู้สึกหวั่นไหว รู้สึกไม่ดีนะคะ บริหารให้เรามีความรู้สึกดีๆ อยู่ในจิตใจเสมอค่ะ มันจะทำให้เราเป็นคนที่อารมณ์ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นคนมีคนเรียกว่าเป็นคนที่ฉลาดมีทุนที่ดีอยู่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นรักษาทุนที่ดีที่ดีนี้ไว้ด้วยการรักษาจิตใจของเราให้มั่นคงนะทำทำสภาพเอาทำสภาพอารมณ์ของเราให้ให้ดีๆไว้นะคะ ให้แจ่มใสไว้ค่ะ เอาละค่ะ นี่ก็เป็นของคุณ A นะคะ ขอบคุณที่ส่งมาให้ครูอ้อนะคะค่ะ แล้วก็สำหรับท่านสุดท้ายในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นของโอ้ เอ๊ะทำไมได้สองอีกแล้วเหรอนะคะของคุณดีค่ะ ภาพนี้นะคะคุณคุณดีก็จะ ก็จะดูว่า ถ้าใครไป ของคุณดีเนี่ยนะคะถ้าใครไปสัญญาอะไรไว้เนี่ยก็จะค่อนข้างยึดมั่นถือมั่นนะคะ จริงๆเป็นคนเหมือนกับเขาเรียกว่า ค่อนข้างจะ ขี้เบื่อ สมมติว่าในระหว่างนี้นะคะถ้าเรารู้สึกเบื่อเบื่อแนะนำให้คุณดีไปทำอะไรในสิ่งที่เรารู้สึกว่า มันแปลกใหม่นะคะอาจจะขับรถไปรับประทานอาหาร ที่ร้านที่เราไม่เคยไปมาก่อนไปในสถานที่ที่เรารู้สึกสดชื่นนะคะคือเปลี่ยนบรรยากาศบ้างการเปลี่ยนบรรยากาศมันจะทำให้เรารู้สึกดีค่ะการทำอะไรแบบเดิมทานอาหารแบบเดิมนั่งที่เดิมขับรถเส้นทางเดิมอันนี้ ปรับใหม่บ้างนะคะทำแบบใหม่ๆบ้างอย่างเงี้ยสัปดาห์ละครั้งก็ก็ยังดีนะคะแล้วก็อย่าไปยึดมั่นถือมั่นกับคำพูดค่ะการที่เราเป็นคนเป๊ะมันดีนะคะอยากให้เป็นแบบนั้นแบบนี้มันก็ดีนะคะแต่ถ้ามากเกินมันทำให้เราเครียดแล้วก็จะไม่สบายใจค่ะเพราะฉะนั้นบางครั้งเราก็อาจจะมีปัญหาทางอารมณ์ที่ฝังรากลึกในบางครั้งเหมือนกันนะคะก็บริหารจัดการอารมณ์อีกเช่นเคยค่ะนะคะนี่ของเป็นของคุณดีนะคะเอาละค่ะ ช่วยกด subscribe ให้ครูอ้อสักนิดหนึ่งนะคะขอบคุณที่ติดตามค่ะแล้วก็พบกับครูอ้อในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ